มีสองปางลีลา
สวัสดีครับผมน้องแฟรงกี้
ปางลีลาค่ะลีลา
กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด ป่าคลอง15วันนี้นะครับ มีพวกพี่ๆพวกพี่พิเศษ
เด็กพิเศษ
เด็กพิเศษเด็กพิเศษ
มาปิดทองใช่ไหม
มาปิดทองกัน
สวัสดีครับท่านผอครับมาจากไหนครับขออนุญาต
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายกค่ะ
นครนายกนะครับ
บ้านรื่นสุขค่ะ
บ้านรื่นสุขวันนี้พาน้องๆมาทดลองก่อน
ค่ะ ค่ะน้องๆค่ะเป็นคน
มาให้เห็นภาพก่อน ว่าเราทำอะไรกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากให้เขาได้ร่วมกิจกรรมลักษณะนี้ค่ะ
ซึ่งไม่เคยมีเลย
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนใช่ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกของผอด้วย <laughs> เอาแล้ว
แล้วก็อยากให้เขาได้มีโอกาสมากกว่านี้คืออันนี้เป็นตัวแทน
ครับผม
ค่ะต่อไปก็อยากให้อาจจะกิจกรรมของที่นี่อะค่ะไปที่วัดใกล้ๆกับศูนย์ตาบอดด้วยค่ะเพราะว่า
ดีครับดี ขั้นแรกคือเราจะให้น้องๆได้สัมผัสพระก่อนว่าแต่ละองค์
ค่ะ
มีพุทธลักษณะยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังแนะนำให้รู้จักค่ะว่า
เพราะเด็กๆคุณไม่เคยเลย
ยังไม่เคยสัมผัสค่ะ
ใช่ไหมเพราะท่านเขาไม่เห็นอยู่แล้วแต่นี่ให้เราสัมผัสดู
ค่ะเขายังไม่เคยสัมผัสใช่ค่ะ
เอาละครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
แล้วคุณเล็กก็คือพญานาคเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนที่
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ขอบวชแล้วก็ให้ใช้ให้นำ
ชื่อ อ๋อโอเคโอเค
ใช่เพราะว่าเป็น
มิสุโกะค่ะ
ชิซุโกะนะครับ
พญานาคที่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า
คนญี่ปุ่นเหรอ
ไอ้ที่กลายร่างเป็นที่มีพระรูปหนึ่งกลายร่างเป็นพญานาค
เห็นไหมเห็นไหมโอ้รู้ประวัติดีนะดีมากดีมาก
สาธิตเก่งมาก เกสร
นะ
เกสร
ครับ
ดู
ครับตัวแทนสวนกุหลาบนครนายก
สวัสดีครับผมสวนกุหลาบรุ่น101ครับพลโทจิระสุภนกุล
ท่านนายพล ขึ้นนายพลเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ได้3 ปีที่แล้วครับเป็นพลตรีเมื่อ3
โอ้โห
ปีที่แล้วปีนี้เป็นพลโท
เมื่อไหร่จะพัน เมื่อไหร่จะพลเอก
ก็น่าจะเร็วๆนี้ <laughs> ขอบคุณ
<laughs> วันนี้เป็นตัวแทนนะสวนกุหลาบ
ครับ ก็ผม จะรับหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิไทยมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครนายกซึ่งมีศูนย์ส่งเสริมที่ตะกี้คุณครูการได้บอกนะครับเป็นอยู่ภายใต้ มูลนิธิอีกทีหนึ่ง
วันนี้ก็เลยพาเป็นตัวแทนเป็นสื่อเป็นสะพานบุญ
ใช่ใช่ ใช่ก็พาน้องๆที่เป็น
สะพานใหญ่นะ
คนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับได้มา ทดลองนะครับว่าเขามีความรู้สึก ได้มาทำงาน ลองมาปิดทองนะครับซึ่งได้รับความกรุณาจากพี่แก้วนะครับว่า บอกบุญไปพอดีเลย
เรา ผม98อันนี้ 101 นะ
ข้อหนึ่งครับครับ
เราเคยไปปิดทองไปที่แล้วที่บ้านเลย
ก็ ที่บ้านวัดบางยี่หนครับ
ใช่ไหม ตรงข้ามบ้านเลย
ใช่ตรงข้ามบ้านเกิดผมเลยครับแล้วนี่ก็โชคดีอีกนะครับบอกมาปุ๊บก็เป็นวันที่สะดวกนะครับเพราะว่าพี่แก้วจะปิดทองที่ตรงนี้วันอาทิตย์
เสาร์ที่ 2 วัน
ก็จะใช่2 วันและก็พอดีโอกาสเหมาะเลยครับ
เอาแล้วเดี๋ยวแนะนำ
ครับ ครับครับ
ให้น้องได้สัมผัสพระแต่ละองค์นะแล้ว
ได้ ครับครับ
ก็ท่านนายพลช่วย
น้องเกสร
อธิบายเพิ่มเลย
โอเคนี่น้องเกสรนะครับ
น้องเกสรครับ
อันนี้มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ สามารถทำมัดย้อมได้
เอาเลย
มัดย้อม
มัดย้อมได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ก็มาลองนะครับ
ไปถวายเนตร
เราจะล้างนะครับลอง
แต่ว่าอันนี้องค์ใหม่นี่องค์ใหม่แล้ว
องค์ใหม่
อันนี้ปานลีลาปานลีลาดูดิ
สัมผัส
ปานลีลา
ปางลีลาแล้วนี่
ดูที่ส้นเท้าใช่ไหม
ลีลาว่าเดินใช่ไหมเดินปุ๊บเนี่ยเท้า บาทเขาจะเดินเห็นไหมเห็นยัง
ใช่ไหม
แล้วมืออะไรพาดเป็นไงไหมหัด
เรียกปลาถวายเนตร
เสมอพระ
ลองทำได้ไหมทำได้ไหม
ทำไง
มือทำไงมือทำไง
นี้ห้อยลง
นี่ฮะลงนะ
เนี่ยนะเราก็เท้า
แล้วการหลวงพ่อครับ
โอเคนะปางลี
แล้วเจ้าว่าเจ้าว่า
อ๋อที่เดินนี่ก็คือปรากฏรู้ว่าเธอหนอย่างหนอ
เอาแค่เหรอเฮ้ยจริงป่ะ ข้าเจ้าวาดมาข้าเจ้าวาดมา
อันนี้สาธิตนะครับ
พระคุณเจ้า
สามารถทำงานเกษตรได้
ทำงานเกษตรได้
ใช่ใช่ทำเกษตรได้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้
ก็เป็นมะนาวแล้วก็เป็นลูกหม่อนครับ
โอ้
มะขาม
เมื่อกี้เนี่ยเห็นรู้เรื่องอธิบายพระได้เยอะมากเลย
ปางนี่นะหน้าปกอ่ะตะกี้ว่าไงนะนาคเป็นไงนะ
เป็นเดรัจฉานครับผม
แล้วไง
แล้วมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า
รู้ใช่ไหม
ครับผมว่าเป็นเดรัจฉานแต่ว่าพระจันทร์นาคก็ฝากคำ กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าการบวชครั้งหน้าขอใช้คำนามแทน
เขาบวชนาค
ว่านาค
โอ้โห
ว่านาคใช่ไหม
รู้มากผมอีกรู้มากผมอีกเป็นไงโตอายไหม
ยอด
อายไหมอายไหมอายไหม อายไหม
มิสุโกะ
มิสุโกะนี่
ปลาถวายเนตรใส่แว่น
ปลาถวายเนตรจะ
นี่
มือประสาน
มิสุโกะ
นี่เป็นญี่ปุ่น
อันนี้ เขาไม่ได้ยินเนี่ยไม่ได้ยิน
แต่ว่าตา
เห็น
มองเห็น
บ้าน
ก็ใส่แว่นขนาดนี้พอเห็น
อันนี้ก็เก่ง
ก็ใช้ภาษามือโมเดลสเก็ตภาพเหรอ
การสเก็ตภาพการต่อโมเดล
งั้นเดี๋ยวให้เขาวาดสเก็ตสักองค์เลยไหม มีอุปกรณ์มาไหม
เห็นไหมเนี่ยวาดได้
มีอุปกรณ์มาไหมให้เขาสเก็ตอ๋อไม่เป็นไรคราวหน้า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  คราวหน้า เอาครับหลวงพ่อครับภาพแบบนี้หลวงพ่อเคยเกิดขึ้นที่ไหนไหมในโลกนี้
ยังไม่เคยมี นี่ถือว่าเป็น ลูกศิษย์รุ่นแรกเลยนะ ที่พิการทางสายตา แต่ก็มีความสามารถที่จะสัมผัสแล้วก็ได้ฟังธรรมะ และอธิบายธรรมะได้เข้าใจเขารู้ว่านาคเป็นสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทพ
ผมยังงงเลย
ไอ้ที่ก้าวเท้าก็คือว่าเป็นการกำหนดสติ
สติ
ฝึกมาแล้วการกำหนดสติเขา การสัมผัสแล้วก็มีสติกำหนดรู้แล้วก็รู้ก็เป็นความทรงจำในจิตเขา จิตถ้าไม่มีสมาธิไม่สามารถจะทรงจำได้อันนี้แปลว่าเขาฝึกมาดีแล้ว
รู้แต่ว่าคุณครู หลวงพ่อชมว่าฝึกมาดีครับ ท่านผอครับท่านผอ
ไม่จำเป็นต้องมีดวงตานะผมบรรลุธรรมตาบอดก็บรรลุได้นะ
ผมเคยฟังข่าวครับ
ซึ่งพระอรหันต์ท่าน
ขับรถ
เพ่งพระอาทิตย์แล้วถ้าไม่นอนหลายๆคืนตาบอดแต่เป็นพระอรหันต์
เอาไปเก็บเอาผ้า
น้องๆได้เหมือนกันอาจจะเป็นพรสวรรค์ด้านนี้ก็ได้ เขาสามารถฟังเสียงสัมผัสแต่ว่าจิตเขาไม่มีอกุศล พอจิตไม่มีอกุศลก็มีกุศลและจิตเกิดขึ้นเขาย่อม ทำลายสวะในจิตเขาได้นั้นคำว่าดวงตาเห็นธรรมไม่จำเป็นต้องคนตาดี คนตาบอด
ไม่ต้องบวชก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องบอกก็ได้ นะโมทนาบุญนะขอบคุณคณะอาจารย์ที่นำมา
อืม สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุลูกสาธิตสาธุสาธุ
ขอนักเรียนทุกท่านด้วยอาจารย์พร ตั้งใจนะครับ
ครับ
อธิษฐานเราเดี๋ยวพ่อจะได้เก็บเป็นอนุสรณ์ ต้องตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้เลยนะเนี่ย
<laughs> ว่า
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมแล้วเป็นคนพิการสายตาแล้วมาทำ
พระชุดนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ย กิจกรรมนี้สำคัญมากถือว่าได้
กรรม
ฉาบทอง
โบราณวัตถุ
นะปิดทองถือว่าเป็นสิ่งที่อนุรักษ์ องค์พระแทนองค์พระศาสดาด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่จะผู
แทนพระเจ้า เป็นแทนองค์พระศาสดา แล้วก็หลายๆองค์ทั้งหลายก็แทนพระอรหันต์ที่พระองค์ทรง
กจิต ที่จะสร้างเป็นกุศลเป็นชนรุ่นหลัง
อืม
ที่จะมาศึกษาและติดตามผลงานตรงนี้อาตมาจะทำตู้ใส่อย่างสวยงามเลยอนุรักษ์ไว้ให้
ครับ ครับ
นะไงก็ขอชื่อคณะอาจารย์ทุกท่านทีมงานด้วย
ครับ
จะได้ ทำประวัติไว้ให้นะเอาหมดนาบุญขอบคุณทุกท่าน
พอครับอยู่ที่ไหนครับบอกหลวงพ่อหน่อย
อยู่ที่ไหนนะ
เดี๋ยวส่ง
อยู่ที่
ให้
อยู่บ้านนาครับอยู่บ้านนาเอง
สาขาบ้านนาเลย
อยู่ที่บ้านเลื่อนสุขอำเภอบ้านนานครนายกแล้วใช่ไหมโอ้โมทนาบุญด้วย
ครับ
ขอให้เป็นวัดนี้เป็นวัดที่เกิดขึ้นจากศรัทธาของอาจารย์และนักเรียน
ครับ
นะพิการแต่ตาแต่ใจไม่พิการจะเป็นธรรมะที่สอนคนได้ตลอด จะมีอุบายออกมาให้เห็น ว่าคนตาดีไม่ทำคนตาไม่ดีกลับมาทำ
อ่า
เรียกว่ามองไม่เห็นใจเรามองไม่เห็นใจกัน
<laughs> อืม
เขาตาบอดแต่ตาแต่ใจเขาเห็นธรรม
หลวงพ่อคือจะรถ
เห็นทางสว่าง ก็โดยเพราะเมตตาคณะอาจารย์
ถ่ายให้
ที่บ้านอะไรนะบ้าน
บ้านรื่นสุข
เลื่อนสุข
ตั้งตามนามสกุลคนที่บริจาคที่ดิน
โอ้โมทนาด้วยก็ขอให้
บริจาคที่ดินให้
เจ้าของที่ดินที่สร้างบ้านเลื่อนสุขให้ได้รับอานิสงส์บุญกับคณะอาจารย์ทุกท่านและก็นักเรียนทุกคน
ครับคุณรจนา ครับ
โมทนา
จะได้รับ
ดูแลเฉพาะคนพิการตาบอดเลยใช่ไหมหรือว่ามีหลายอย่าง
เป็นหมายถึง
พิการซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อนด้วย
คนพิการแล้วเขาตาบอดเนี่ยเป็นอย่างที่หนึ่งนอกนั้นก็ซ้ำซ้อน
มันมีทั้งห้าอย่าง
ใหญ่
มีโยมเขา ขอสัมภาษณ์เรื่องปิดทองที่ก้นปิดทองที่หน้าปิดตา
อ่าดีตรงไหนเออเออ
ที่อวัยวะมันดีตรงไหน
เออ
อ๋อ
ก็พอหลวงพ่อแสดงนิดนึงว่า จริงๆเราอ่ะการปิดทองเนี่ยเป็นปิดทองภายนอก ที่เรามาปิดอย่างเงี้ยก็ปิดในจิตที่เป็นกุศลแต่ถ้าเราปิดใจเป็นอกุศลน่ะ ไม่ให้ไหลเข้ามาในใจน่ะนี่เราจะได้บุญ ไม่ต้องไปปิดทองหรอกปิดใจ
อื
อย่าให้ใจไหลเพื่อสู่กุศลก็พอ
ม
ให้ปิดใจอยู่ในกุศลที่จะทำเหมือนน้องๆตาบอดเนี่ยแต่เขามีจิตกุศลนี้ก็ปิดใจ ปิดใจที่มีปฏิฆะโลภโกรธหลงออกได้นี่เขาไม่เอาดวงตามาทำนะ เขาเอาใจมาทำเอาใจมาบูชาเนี่ยปิดตรงนี้ดีกว่าได้มรรคผลนิพพานในสวรรค์เป็นที่พึ่งด้วยอย่างน้อย
อืม
นะ
ลุกเลย
เกิดชาติหน้าต่อไปเขาจะมีตาเขาจะสว่างกว่านี้มีตาทิพย์ก็ได้
หลวงพ่อครับ
ใช่ไหม
คนลุกครับ
แต่ถ้าเราไปปิดก้นปิดหน้าปิดตาปิดอวัยวะเอาลิ้นไปเลียไปดูดอาตมาว่ามันไม่ใช่ละ
เกิดกิเลสไหมมันเกิดกิเลสได้ไหม
อันนั้นมันปิดสวรรค์ลงนรกอ่ะ
อ่า
มันเป็นกรรมตัวกรรมกรรมก็คือกรรมไง
ไม่ที่ว่ามันเป็นข่าวแอบอ้างเอาพิธีกรรมไปแอบอ้างเนี่ยฟังข่าวอยู่
กรรมก็คือกรรมเข้าใจไหม เนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราว่าปิดที่ใจเรา
อื
นะปิดกั้นที่
ม
ครับ
ใจไม่ให้ใจไหลเข้าไปอกุศลอกุศลก็คือความโลภโกรธหลง ความโลภโกรธหลงถ้าครอบงำจิตใจคนแล้วนั้นน่ะจะปิดทองสัก100 แผ่นพันแผ่นไม่สามารถจะปิดนรกได้หรอก
อืม
นั่นเรามาเปิดใจเนี่ยเราเปิดใจดีๆขึ้นมาเปิดพระสอนเนี่ยจิตงามๆสว่างสวัยเป็นน้องๆเนี่ยอันนี้เราปิดอบายภูมิ นั่นเนี่ยเปิดกุศลเปิดสวรรค์เปิดนิพพานอันนี้ปิดถูกทางเพราะปิดอบายภูมิดีไหมล่ะ ดีสาธุดังๆหน่อยสิ
สาธุ สาธุ
เจริญพร
สาธุ
สวัสดีครับ
ไปช่วยน้องๆช่วยพี่ๆกันเร็ว
ฝั่งนี้
ตามสบายเลยนะ
ครับผม